In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นที่จะได้ทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายในวันนี้ ก็คือ เรื่องของที่ว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่อยู่อย่างไม่ขาดทุน คำว่าอยู่อย่างไม่ขาดทุนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ เราจะทำการค้าขายที่เห็นอย่างชัดๆว่าเราเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่พยายามอย่าขาดทุนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ความเป็นความต้องการของมนุษย์ทั้งหลาย ว่าจะทำธุรกิจการค้าก็ไม่ต้องการขาดทุน แล้วก็ การที่เราจะไม่ขาดทุนนั้น แน่นอนเหลือเกิน สิ่งที่เราได้ปฏิบัติไปในเรื่องของอามัลอิบาดะห์ ในเรื่องของการที่เราจะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันกิยามะห์ ก็จะต้องไม่ขาดทุนเช่นเดียวกัน ก็หมายความว่าเราจะต้องปฏิบัติและก็มีได้รับผลตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ดังที่อัลลอฮ์ได้รับรองและก็ยืนยันเอาไว้ในเรื่องที่เราจะได้รับในวันกิยามะห์เราก็ต้องไม่ขาดทุน ฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องสำคัญว่า เราอยู่ดุนยาก็จะต้องเป็นคนที่ไม่ขาดทุนแต่อยู่ในอาคิเราะห์ก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่ขาดทุนเช่นเดียวกัน ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้นะครับก็อยากจะได้ฝากอายะห์อัลกุรอานที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำก็คือ อาสุเราะห์ อัลอัสรนะครับ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวัลอัสร นะครับ นักตัฟซีรหลายท่านก็ได้อธิบายว่าเป็นการสาบานต่อเวลาอัสรี การที่อัลลอฮฺได้สาบานต่อเวลาอัสรีตรงนี้ก็คือให้เห็นว่า ในเรื่องของเวลานั้นเป็นส่วนสำคัญ การเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วง ในแต่ละวินาทีต่อนาที ต่อชั่วโมงต่อวันต่อเดือนต่อปีเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงเวลานี่นะครับ ก็มีส่วนสำคัญทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นที่อัลลอฮ์บอกว่าวัลอัสรีขอสาบานด้วยเวลาอัสรีก็คือ หมายถึงว่าให้สนใจต่อกาลเวลาอัสรีหนึ่ง นักวิชาการบางท่านก็ได้อธิบายว่า ให้เราได้สนใจกับเรื่องกาลเวลาจะเป็นเวลาใดก็ตามนะครับ เช่นเดียวกับที่เราจะต้องสนใจในเวลาอัสรีนะครับ อันนี้ในเรื่องที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราได้สนใจกับในเรื่องของกาลเวลาเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า ทุกคนนั้นมีอายุไข ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้กำหนด ถ้าเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรที่ให้มันได้อะไรมาบ้าง ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับแน่นอนเหลือเกินมันก็จะขาดทุน ฉะนั้น อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอานต่อไปนะครับที่ในสุเราะห์นี้ว่า อินนัลอินซานะลาฟีคุสร แท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน คำว่ามนุษย์อยู่ในการขาดทุนเนี่ยแน่นอนเหลือเกิน ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักในการที่จะแก้ไข ไม่รู้จักในการที่จะให้เป็นไปตามบทบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงสร้างมาแล้วก็ได้บอกทางเอาไว้เนี่ยแน่นอนมนุษย์ขาดทุน ขาดทุนอย่างไร ก็เราจะดูได้ว่าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อไปว่า อิลลัลลซีนะอามานูหนึ่งนอกจากคนที่ไม่ขาดทุนก็ได้แก่บรรดาผู้ที่มีความศรัทธา ฉะนั้น วันนี้ก็จะบอกกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่ไม่ขาดทุนนั้นมันจะมีอยู่ สี่ ประเภทด้วยกันก็คือคนที่มีลักษณะสี่ประการที่จะกล่าวต่อจากนี้ไปก็คือ อิลลัลลซีนะอามานู เว้นไว้แต่บรรดาผู้ที่มีความศรัทธา ผู้ที่มีความศรัทธาที่ว่าไม่ขาดทุนนั้นหมายถึงอย่างไร ถ้าหากว่าขาดความศรัทธาสิ่งที่เขาทำไปนั้นนะ ก็ทำไปแล้วก็ไม่ได้รับผลตอบแทนอะไร ในวันเกียรมานะครับ ไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรในวันเกียรมาเนื่องจากว่าเขาไม่ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าและเขาจะเอาผลตอบแทนอะไรจากพระผู้เป็นเจ้า แน่นอนเหลือเกิน เราจนผู้ที่มีการยึดมั่นต่อพระผู้เป็นเจ้าคืออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความมั่นคงประการแรกเลยก็คือเรื่องความศรัทธา อะไรที่จะมากระทบเราอะไรที่จะมาประสบกับเรา อะไรที่มันจะเป็นปัญหาหรือว่าทำให้เราได้เกิดความสุขสบายใจอะไรก็แล้วแต่ เราจะทดสอบมาอย่างไร เราก็ยังเป็นผู้ที่มีความศรัทธาอยู่ นะครับตรงนี้แหละครับ เราจะต้องบอกกับสมาชิกของเรา เราจะต้องบอกกับผู้ที่เราจะต้องดูแล เราจะต้องระมัดระวังประคบประหงมให้กับผู้ที่เราดูแลว่า อะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันปกป้องรักษาก็คือเรื่องของความศรัทธา เพราะคนเราถ้าหัวใจมีความมั่นคงแล้วนี่จะทำอะไรต่อไปมันก็เป็นเรื่องที่จะไม่ยาก นะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะครับเนื่องจากว่าในใจของเรามีความศรัทธาเราผูกมัดกับพระผู้ทรงสร้างเราแล้ว เพราะว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อเรามีข้อผูกมัดมั่นคงหัวใจกับพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างเราแล้วในการที่จะแก้ปัญหาอย่างอื่นๆนั้นเรียกว่าปีกย่อยนะครับ มันเรียกว่าปีกย่อยคนเราถ้าหากว่าหัวใจผูกมัดกับพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้างแล้วเนี่ยอะไรอื่นนี่ก็จะพูดภาษาไทยง่ายๆกว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องเล็กไปทั้งหมด เรื่องใหญ่ประการแรกเลยก็คือ เรากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น เรายังเป็นผู้ที่มีอะกีดะห์หลักยึดมั่นหรือหลักศรัทธากับพระองค์มากน้อยแค่ไหน และปัจจัยจะทำให้คนที่ได้หันหลังให้กับการยึดมั่นต่อพระพุทธเจ้ามีมากมาย เรื่องความสนุกสนานในแต่ละช่วงเวลานะครับ ทุกวันนี้เห็นไหมครับคนที่ออกนอกลู่นอกทางก็เอาเวลาไปใช้ในเรื่องของความ สนุกสนานโดยที่ไม่คำนึงถึงว่าจะเกิดประโยชน์หรือไม่ และในขณะที่สนุกสนานกับไอ้เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับ แน่นอนเหลือเกิน ไม่มีใครที่ไปสนุกสนานในรูปแบบที่ว่าเต้นรำทำเพลงหรือไปเที่ยวสนุกสนานระหว่างเพศ และหัวใจเขาจะนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเรื่องยาก ก็แสดงว่าเมื่อเขาไปยึดมั่นกับสิ่งหนึ่ง หัวใจของเขาก็ย่อมจะขาด จากอีกสิ่งหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เหมือนกับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ไม่มีความมั่นใจในการที่เราจะได้รับการแก้ไขจากอัลลอฮ์ เราก็ไปอาศัยสิ่งอื่น ในรูปแบบของการพนันบ้างในรูปแบบของหวยเบอร์บ้าง ในรูปแบบของการที่จะให้ เกิดความสบายใจในการไปดื่มสุรายาเมาบ้าง นั่นก็แสดงว่าหัวใจของเขานั้น หลุดลอยออกไปจากผู้ที่จะแก้ไขให้กับเขาคือพระพุทธเจ้า แต่เขาไปผูกมัดกับสิ่งที่ไร้สาระ นั่นไม่ใช่ความฉลาดเลย เพราะทุกวันนี้เราเห็นได้ว่ามีลักษณะของการที่แก้ไขในรูปแบบที่ไร้สาระนี่มากมาย คนเรานะครับบางทีสิ่งที่เราไป เพื่อต้องการที่จะพึ่งพาอาศัย เป็นสิ่งที่ อาศัยไม่ได้ แน่นอนเหลือเกิน คนเราถ้าหากว่า ไปมั่นใจกับสิ่งหนึ่ง โดยที่หันหลังไม่ระมัดระวังว่าจะต้องหลุดลอยออกไปจากพระเป็นเจ้า นั่นก็คือความขาดทุนนั่นเอง ฉะนั้นที่อัลลอฮ์บอกว่าอิลลัลลซีนะอามานู เว้นไว้แต่ผู้ที่ได้มีความศรัทธา ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เราจะ ขาดอะไรก็ขาดไป เราจะ สูญเสียอะไรก็สูญเสียไป เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลก ที่มีได้มีเสีย มีความสุขมีความทุกข์ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกที่เราสร้างมา เมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งที่เราต้องรักษาไม่ให้หลุดลอยไปไม่ให้ขาด ไม่ว่ายามทุกข์ยากแค่ไหนก็คือเรื่องของอีหม่านเรื่องของความศรัทธา นะครับพี่น้องทั้งหลาย เราจะลำบากแค่ไหน เราจะเห็นได้จาก บรรดาซอฮาบะห์ตกทุกข์ได้ยาก ในช่วงที่เริ่มประกาศศาสนา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับความทุกข์ยากลำบากแค่ไหนบรรดาซอฮาบะห์ ได้ประสบกับปัญหาต่างๆมากมายจากการทรมาน จากผู้ที่ไม่เห็นด้วย ตกทุกข์ได้ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดก็ตาม แต่หัวใจเขามั่นคง เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ มั่นคงแล้วก็ยืนหยัดอยู่ จนกระทั่ง สามารถในการที่จะ ดำรงไว้ซึ่งหลักการของศาสนาจนกระทั่งถึงพวกเราทุกวันนี้ แล้วก็จะต้องไปถึงวันกิยามะห์ ฉะนั้น ข้อสำคัญที่สุดก็คือความมั่นคง ในเรื่องของความศรัทธาสำหรับผู้ที่จะไม่ขาดทุน ประการที่สอง ผู้ที่จะไม่ขาดทุนนะครับ ได้แก่ วะอามิลุสซอลิฮัต ได้แก่ผู้ที่ประกอบคุณงามความดี คนเราเขาถึงบอกว่า ถ้าเราทำดีนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ นะครับ เราทำความดีนี่นะครับ เราจะเป็นผู้ที่มีความ มั่นคงในเรื่องเศรษฐกิจ หรือว่ามีความมั่นคงในเรื่องของการเมือง หรือว่าจะเป็นผู้ที่มีปัญหา ในเรื่องของเศรษฐกิจ อย่างทุกวันนี้ ทุกคนก็ วุ่นวายกันไปในเรื่องที่ว่าเศรษฐกิจตกต่ำ ไม่ว่าจะเป็นรายได้ที่จะเข้ามาในครอบครัวรายได้จะเข้ามาในสังคมเข้ารายได้ที่จะเข้ามาในประเทศของเราก็มีปัญหา ขาดตกบกพร่องลดน้อยถอยลงไป หลายสิบเปอร์เซ็นต์มาก นะครับ ฉะนั้นในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยจะลำบากแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้เพื่อที่จะไม่ให้เป็นคนที่ขาดทุนถึงแม้ว่าเราจะขาดเงิน ถึงแม้ว่าเราจะขาดเงินเดือน จะทำธุรกิจเนี่ยจะขาดทุนเท่านั้นเท่านี้ แต่ผู้ที่จะไม่ถือว่าขาดทุนก็คือคนที่ทำความดี ดังที่อัลกุรอานได้บอก ท่านทำดีนะครับ ท่านขาดในเรื่องของเงินทอง ท่านก็ทำความดีโดยการที่ว่าถ้ามีบ้าง ก็หยิบยื่นให้กับคนยากคนจนบ้าง คนที่เขาลำบากกว่าเราก็มี เพราะเราอย่าลืมว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมนุษย์มาที่มีข้อแตกต่างกันนี่ นะครับคนหนึ่งก็อาจจะมีโอกาสมากมีความเป็นอยู่ที่ดีบางคนก็มีโอกาสน้อยหรือได้รับความทุกข์ยากลำบาก ก็เพื่อที่จะทำให้เกิดการ แสดงออกอย่างชัดเจนว่าผู้ที่มีฐานะดีคนที่มีความ อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนั้นจะมีน้ำใจมากน้อยแค่ไหนกับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ตรงนี้แหละครับ ทำดีไว้ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้ที่อยู่ในที่ไม่ดี ครับบางคนบอกอยู่ในที่ที่ไม่ดีเนี่ยเราจะทำดีอย่างไรเราทำได้ นะครับในสถานที่ที่เราหนีไปไหนไม่ได้ แวดล้อมไปด้วยมะสยะต่างๆมากมาย ถามว่า เราจำเป็นที่จะต้องทำไม่ดีด้วยหรือ ฉะนั้น เราจะเป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด ทั้งๆที่ในตรอกซอกซอยของเรานี่เกือบทุกบ้านเป็นผู้ที่เสพยาเสพติด เราก็สามารถจะอยู่ได้การอยู่ของเรานั้นเขาเรียกอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ในรูปที่ว่า เขาจะทำเลวอย่างไรก็ตามเราจะต้องเป็นคนดีท่ามกลางคนทำความดีและท่ามกลางคนทำทำสิ่งที่เลว นี่แหละครับถ้าเรายืนหยัดอยู่ได้ ท่ามกลางคนที่ทำในสิ่งที่ไม่ดีและเราทำดีนี่เขาเรียกว่าคนเก่ง เขาเป็นโจรกันทุกเกือบทุกบ้าน แต่บ้านเราบ้านเดียวที่ไม่เป็นโจรแสดงว่าเรานี่เก่งมาก ฉะนั้นเราจะต้องแสดงออกอย่างนี้ ไม่ใช่ว่า เราเนี่ยที่เป็นคนดีเพราะรอบบ้านเขาดีกันหมด เราจะทำไม่ดีคนเดียวก็ทำไม่ได้ อันนี้เขาไม่เรียกว่าคนเก่งเขาเรียกว่า ดีเพราะตามน้ำที่คนอื่นก็ทำดี แต่ถ้าคนดีที่ถือว่าเก่ง ก็คือคนที่ทำดีท่ามกลาง คนที่ ทำสิ่งที่ไม่ดี นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องบอกให้ลูกหลานของเราหรือสมาชิกของเราเกิดความเข้าใจว่า เรา ไม่ต้องเสพยาทั้งๆที่รอบบ้านของเราเขาจะเสพยากันไปก็ให้เขาเสพไปเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราได้ เป็นตัวอย่าง พร้อมทั้งบรรดาซอฮาบะห์ที่เริ่มต้นนั้น ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่อิสลาม ได้ทำหน้าที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ผู้คนทั้งหลายนั้นงมงาย โดยการนำหลักธรรมคำสอนจากพระพุทธเจ้ามานั้น ท่านรอซูลเริ่มต้นจากใคร บรรดาซอฮาบะห์กี่คน ฉะนั้นในลักษณะเช่นนี้ท่านรอซูลก็สามารถที่จะยืนหยัดกับซอฮาบะห์มาได้ หลักธรรมคำสอนนั้นอยู่มาจนกระทั่งทุกวันนี้อินชาอัลลอฮ์ก็จะต้องอยู่ไปถึงวันกิยามะห์ และในเรื่องอย่างนี้นะครับ เราจะต้องเป็นคนที่มีความศรัทธา เราจะต้องเป็นคนที่ทำความดี ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตาม เพราะว่าหะดีษของท่านนบีบทหนึ่งได้กล่าวว่า อิตตะกิลลาฮะไฮซุมากุนตะ และเจ้าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเจ้าจะอยู่ณที่ใด คนยำเกรงก็คือคนทำดีนั่นเองระมัดระวังไม่ให้ถลำไปในเรื่องชั่ว แล้วก็ประกอบกรรมทำดี จะไม่ให้ ขาดตกบกพร่องนะครับ อะไรที่ทำได้ทำจนสุดความสามารถ นี่เขาเรียกว่ายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดนบีสั่งอย่างนั้น ตัวโลกคำว่าไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดก็คือ เราจะอยู่ท่ามกลางคนดี เราก็เป็นคนดีเราจะอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ดีเราก็สามารถที่จะทำดีได้ ฉะนั้น ในเรื่องอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องเอาสิ่งแวดล้อมหรือสังคมในรูปแบบที่ว่า เราจะทำดีอย่างไรในเมื่อทุกคนเขาก็ไม่ได้ทำกัน ตรงนี้ตัดทิ้งไปได้เลย ถามว่า ถ้าเราทำดีคนหนึ่งเดียวแต่ในท่ามกลางคนที่ทำไม่ดีหลายคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ไม่ได้ นะครับเราก็สามารถที่จะอยู่ได้ฉะนั้นว่าเราทำความดีและความดีที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้และแบบอย่างจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ ได้ปฏิบัติเนี่ยนะครับมีหลายอย่าง ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจของเราไม่ดี เราก็ทำดีได้ เราไม่มีเงินที่จะบริจาค เพราะเศรษฐกิจที่ตัวเรานี่ลำบากมาก เราก็สามารถในการที่จะพูดดี การพูดดีก็ถือว่าเป็นซอดาเกาะห์ เป็นการบริจาค และอวัยวะของเราแต่ละส่วนเราพยายามทำดีนะครับไม่ว่าจะเป็นมือของเราก็ชี้นำให้คนนู้นใครมาไต่ถามในจะไปมัสยิดใครมาถามในเรื่องเส้นทางที่ถูกต้องไปทางไหนแล้วก็ใช้มือของเรานี้ได้ชี้ไปในหนทางที่ถูกต้องก็นี่ว่าเรียกว่าทำดีก็เป็นซอดาเกาะห์ทั้งสิ้น กุลลุสุดามามินันนาซิ ซอดาเกาะห์ คืออวัยวะทุกส่วนของมนุษย์เรานั้น ถือว่าเป็นซอดาเกาะห์ทั้งสิ้น คือได้เป็นเป็นทานทั้งสิ้น ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้อย่างนำเรียนว่า อิลลัลลซีนะอามานูคนที่ไม่ขาดทุนมีความศรัทธา วะอามิลุสซอลิฮัตสองก็คือคนที่กระทำความดี และประการที่สามก็คือ วะตะวาซอบิลฮักกี เรียกร้องไปสู่สัจธรรมอะไรเรื่องดีชวนกันให้ทำ อะไรที่เป็นเรื่องที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ที่เรายังไม่ได้ทำเรียกร้องให้ทำกันนะครับ วะตะวาซอบิศซับแล้วก็เรียกร้องเชิญชวนไปสู่ความอดทนนะครับเพื่อที่เราจะได้เป็นผู้ที่ไม่ขาดทุนทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.